ป๊าดพี่น้อง นี่หน้าวัดโพธิ์เด้อครับ หน้าวัดโพธิ์ บรรยากาศจะร้อนคัก แดดเนาะครับพี่น้อง มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาติเนาะครับ อยู่ข้างวัดโพธิ์นะครับ ทางเข้าวัดโพธิ์นะครับ พี่น้อง สุดยอดเลยเนาะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับ
มื้อนี้บ่าวไซสิมา พาพี่น้องมาชม ความงดงามเนาะครับ ที่วัดโพธิ์นะครับ ป๊าดพี่น้องอยู่ข้างนอกรู้สึกว่าร้อนเนาะครับ แต่เข้ามาข้างในนี่ รู้สึกว่าเย็นคักพี่น้อง นักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติเนาะครับ หลั่งไหลกันเข้ามา แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะครับ เต็มเลยนี่แหละครับ ประเทศไทยเนาะ ประเพณีและก็วัฒนธรรมเนาะ บ่าวไซสิพาพี่น้อง เดินชมบรรยากาศเนาะครับ ข้างในเลย ไปพี่น้อง ข้างในวัดโพธิ์เด้อครับพี่น้อง โอ้ นักท่องเที่ยวเนาะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ มากันเป็นกลุ่มเลยเนาะครับ ไปกับบ่าวไซเลยครับ เดี๋ยวบ่าวไซสิพาพี่น้องไปเรื่อยๆ เนาะครับ ถ่ายความงดงามอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ ต่างประเทศนี่หลงใหลเลยครับ เข้าแล้วเข้าอีก เข้าแล้วเข้าอีกเนาะครับ เพิ่นมาแล้วเพิ่นรู้สึกว่าม่วนน่ะเนาะ เพิ่นก็ ส่วนมากก็จะมีแต่ชาวต่างชาติเนาะครับ หลงใหล มีแต่ชาวต่างชาติเนาะครับ เข้ามาเต็มเลย หลงใหลในประเพณีและวัฒนธรรมเนาะครับ ของประเทศไทย สุดๆ ไปเลย ไป บ่าวไซสิพาพี่น้องเดินชมความสวยงามนะครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งทุกซอกทุกซอยเนาะครับ อยู่ที่วัดโพธิ์นะครับ พี่น้อง ข้างในก็มีเนาะครับ เข้ามาแล้วนี่แทบสิหาทางออกบ่พ้อพู้นเดะนี่ โอ้ ป๊าด พี่น้อง งดงามอีหลี บ่าวชัยก็เคยเข้ามาครั้งหนึ่งเนาะครับ แต่ว่าบ่เคยเข้ามาถึงข้างในเลยเนาะครับ สงบแล้วก็ร่มเย็นมากนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องเลาะชมบรรยากาศอยู่ข้างในวัดโพธิ์ พาชมความสวยงามเนาะครับ ใหญ่คักอีหลีพี่น้อง โอ้โห ผมสิหาทางออกได้แนวใดล่ะบาดนี้ เข้ามาเลิกเติบเด้อนี่ พาพี่น้องเลาะเบิ่งทุกซอกทุกซอยเลย อยู่ที่วัดโพธิ์นะครับ โอ้
Interesting.
ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวชัยก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ